อัปเดตที่ซ่อนอยู่ค่ะสามอย่างเลยค่ะแล้วเราก็จะมาดูว่ามันจะเป็นเหมือนตามที่น้องคนนั้นนะคะบอกหรือเปล่านะคะ
I have to write a report about one of Japan's first emperors, but there's almost no
มัน คือ
Damn.
สวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนเลยนะคะวันนี้ก็มาในชุดนอนเลยนะคะเพราะว่าเอิ่มมันน่ารักดีค่ะทุกคนค่ะก็เลยเอาชุดนอนมาใส่ทำคลิปนะคะ <laughs> อะไรอ่ะเอ้ยทุกคนแต่ว่าวันนี้นะคะปอก็มีเรื่องจะมาบอกค่ะคือว่าปอนะคะไปเจอคอมเมนต์นึงค่ะเป็น top comment เลยนะคะเขาบอกว่าพี่ปอจริงๆแล้วนะคะมันมีนะคะเอิ่มอัปเดตที่ซ่อนอยู่ค่ะสามอย่างเลยค่ะต้องขอบคุณน้องคนนี้ด้วยนะคะที่มาบอกต่อนะจ๊ะก็เดี๋ยววันนี้นะคะปอจะมาทำตามคอมเมนต์นี้ค่ะว่ามันจะจริงหรือเปล่านะคะวันนี้นะคะปอขอมาพิสูจน์ข้อแรกก่อนค่ะเขาบอกว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยฆ่าแก๊งบูลลี่นะคะแล้วเหลือเพียงแค่หัวชมพูแค่คนเดียวเนี่ยวันต่อมานะคะนางคนนี้เนี่ยจะกลับไปเป็นคนเดิมค่ะซึ่งสาเหตุที่นางเนี่ยเข้ามาอยู่แก๊งนี้นะคะเพราะว่านางไม่อยากโดนรังแกเหมือนตอนที่อยู่โรงเรียนเก่านะคะอันนี้ก็เป็นข้อความจากน้องคนนี้นะคะเอาล่ะเดี๋ยววันนี้นะคะปอจะมาพิสูจน์ให้ทุกคนนะคะได้ดูพร้อมกันเลยค่ะว่ามันจะจริงหรือว่าไม่จริงนะคะโอเคค่ะลุยเลยค่ะทุกคนไปรู้สึกว่ามันเริ่มจะมีอะไรแปลกๆนะคะมาให้เราเนี่ยเล่นค่อนข้างหลายอย่างเลยนะคะแล้วก็ปอนเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นที่สุดเลยค่ะคือแบบชอบอะไรที่มันแบบว่าค่อนข้างลี้ลับแล้วก็ลึกลับมากๆเลยนะจริงๆไปจ้าลุยค่ะทุกคนอืมแปลว่าสมาชิกนะคะที่อยู่ในแก๊งบูลลี่เนี่ยก็มีบางคนที่ไม่อยากเข้าแล้วก็มีบางคนที่อืมฝืนใจอยู่ใช่ไหมเพราะว่าไม่อยากโดนรังแกนะคะอยากรู้ว่าใครเป็นหัวหน้าของแก๊งบูลลี่อืมอยากรู้จังเลยเอาล่ะเราก็มาถึงแล้วนะคะอ๋อนี่ไงเอาล่ะเดี๋ยวปอก็จะมานะคะกำจัดทุกคนนะคะให้เหลือแค่หัวชมพูแค่คนเดียวนะคะแล้วเราก็จะมาดูว่ามันจะเป็นเหมือนตามที่น้องคนนั้นนะคะบอกหรือเปล่านะคะหรือว่าคนกลางคือหัวหน้าแก๊งวะเพราะว่านางเนี่ยมีเอิ่มดอกไม้นะคะอยู่ตรงหัวเอ๊ะหรือเปล่าเอ้ยไม่น่าใช่นะแต่ว่านางอยู่ตรงกลางนะคะส่วนใหญ่นะคะคนที่อยู่ตรงกลางน่าจะเป็นหัวหน้าแก๊งนะคะก็คือเป็นหัวโจกเนาะเออเอาล่ะโอเคก็เดี๋ยวปอจะไปหาอุปกรณ์นะคะแล้วก็เตรียมของค่ะ เราขออนุญาตมาเตรียมของก่อนแล้วกันนะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ แล้วปอนะคะก็อยากจะมาปลดปล่อยผู้ชายคนนี้เหมือนกันนะคะ อยากรู้ว่าใครเนี่ยเป็นคนที่รังแกผู้ชายคนนี้ค่ะ เพราะว่าปอนะคะเห็นเขานะคะเดินก้มหน้ามาตั้งแต่เวอร์ชั่นเก่าๆเลยค่ะ ใครที่มีข้อมูลนะคะก็พิมพ์บอกต่อปอได้นะคะ จริงๆโถทั้งฉันเนี่ยนะอยากจะเห็นนายเนี่ยกลับมายิ้มเหมือนเดิมจังเลยน่ะแต่ว่าก่อนอื่นนะคะฉันคงต้องขอเวลาไปสืบก่อนแล้วกันนะว่าใครเป็นคนรังแกเธอเราจะมาใช้เอ่มถุงห่อศพนะคะทุกคน โอเคค่ะอืมแล้วเราก็จะมาใช้อุปกรณ์นะคะอุปกรณ์ในวันนี้คือเราจะใช้อะไรดีอุ๊ยเฮ้ยไอคนนี้มันเปลี่ยนทรงผมตั้งแต่เมื่อไหร่วะ อันนี้คือปอก็เพิ่งเห็นนะเนี่ย เฮ้ย ไปไหนอะเฮ้ย ทรงผมทรงใหม่หรอ เทชะมัดเลยอะโอเค เดี๋ยวฉันขอมาที่บริเวณนี้ก่อนแล้วกันนะคะจะว่าไปแล้วเนี่ยสำหรับเรื่องราวตัวละครที่อยู่ในเกมยันจังนะคะก็แอบมีเรื่องราวแอบแฝงค่อนข้างเยอะเลยนะคะซึ่งปอก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยค่ะเอาล่ะเดี๋ยวปอจะมาใช้นะคะฟึบ มันคืออะไรก็ไม่รู้ค่ะทุกคนมาเราจะเก็บไว้ในกระเป๋าแล้วกันเนาะแล้วก็อันนี้มันคือเศษกระจกค่ะหุ้ยเราเก็บมาแล้วค่ะแต่ว่ามันใช้การไม่ได้เนาะงั้นอุปกรณ์ในวันนี้คือมันคือแท่งไม้ที่แบบว่าเต็มไปด้วยสนิมนะคะทุกคนใช่ เอาล่ะในเวลา ออกปฏิบัติการแล้ว ฉันจะมาปลดปล่อยนะคะผู้หญิงคนที่ถูกฝืนใจนะคะอยู่ในแก๊งบูลลี่เนาะเราจะต้องเริ่มจากผู้หญิงที่อยู่ข้างบนค่ะใช่แล้ว <laughs> แล้วเราก็อาจจะฆ่าแบบไม่เก็บศพนะคะเพราะว่าเราเนี่ยต้องการให้ผู้หญิงหัวชมพูน่ะรับรู้ค่ะว่าพวกมันน่ะตายแล้วนะคะทุกคนเป็นไงอ่าเราขอไปเริ่มที่คนที่หัวสีเขียวก่อนแล้วกันนะคะเพราะว่านางอยู่คนเดียวเนาะเอาละมาเน่เซ ฉันต้องการคุยกับเธอน่ะนางหัวสีเขียวเอ๊บเดี๋ยวพอจะหยิบมีดขึ้นมาค่ะฟึบอ่าเราได้มีดมาแล้ว เออ และนี่คือผลที่แก ทำยังไงล่ะเอาล่ะคนต่อไปคือน่าจะเป็นคนที่อยู่ชั้นหนึ่งหรือเปล่าเอออ๋อแล้วไง นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเธอก็จะกลับมาสดใสแล้วนะเพื่อนรอก่อนคลิปนี้ฉันมาทำเพื่อเธอเลยเอ่อเราต้องกลับไปที่ห้องเรียนนะคะเพราะว่านางสองคนเนี่ยอยู่ในห้องเรียนของเรานะคะเฮ้ยว้า
Sorry, dear. That's too close.
โอ้ว้าวโอ้โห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 ตรงนี้คือไปไหนก็คือแบบโอ้โหเจอแต่คนค่ะแล้วคือตัวเราเนี่ยเลือดเต็มเลย โอเค
Hmm.
อืม ไปค่ะไปตื่นเต้นนะคือถ้ามันใช่เนี่ยก็คือบอกเลยว่า Amazing มากๆเลยนะคะขออนุญาตนะคะปิดประตูแล้วกันนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวปอจะจัดการเลยแล้วกันนะคะทุกคนเออพวกแกต้องเจอมีด เออ เออ เอออืม เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาแอบหัวเราะตรงนี้นะคะทุกคนมีคนเจอรอยเลือดแล้วค่ะเราต้องรีบลงมือแล้วนะคะ โอเค เฮ้ย เฮ้ยตอนนี้คือเลือดเต็มตัวเลยค่ะเฮ้ยมีคนเจอเลือดว้ายแล้วก็มีคนกำลังวิ่งนะคะไปบอกคุณครูแล้วค่ะแต่ว่าเราเนี่ยยังคงดำเนินต่อไปนะคะคนสุดท้ายคือคนที่หัวสีฟ้าค่ะทุกคนก็คือคนที่เดินอยู่ตรงกลางเนาะนางก็จะอยู่คนเดียวเหมือนกันค่ะก็คือนี่เลยค่ะนี่เธอจะไปไหน เออ เรียบร้อย ทีนี้ก็จะเหลือแค่หัวชมพูคนเดียวเท่านั้นนะคะมาทุกคนอันดับต่อไปคือเอาอุปกรณ์นะคะไปทิ้งค่ะอย่าให้เหลือร่องรอยเด็ดขาดเลยนะคะไม่งั้นเนี่ยเราโดนสาวมาถึงตัวแน่นอนค่ะมาดูว่าพรุ่งนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะอุ้ยตื่นเต้นจังเลย โอ้ยโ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 ย
No, it can't be.
อะไรจ๊ะพวกคนอื่น ก็คือคนอื่นนะคะอะค่ะเอาละค่ะเอาอันนี้ทิ้งมาเลยค่ะโยนทิ้งไปเลยนะคะมาแล้วเราก็จะวิ่งไปอาบน้ำแต่งตัวเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะเดี๋ยววันนี้นะคะยันจังเนี่ยขออนุญาตนะคะใส่ชุดว่ายน้ำแล้วกันเนาะเพื่ออะไรไม่รู้ค่ะอยากใส่ค่ะวันนี้นะคะอยากจะเป็นสาวเซ็กซี่จังเลยนี่เปลี่ยนเสื้อผ้าไปเลยค่ะเฟรบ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 ถึงฉันจะเป็นคนชั่ว แต่ฉันก็ฆ่าคนชั่วด้วยกันนะคะอันนี้คือเป็นคตินะคะที่สอนใจเราค่ะหรอไม่ใช่นะ เอาละนี่เลยค่ะต้องเป็นชุดนี้เท่านั้นนะคะชุดว่ายน้ำของเราเนาะแล้วก็เอาชุดนะคะไปเผาทิ้งเลยค่ะพอดีว่าที่บ้านรวยค่ะเออค่อยซื้อใหม่ก็ได้ แปะแปะแปะแล้วเราก็จะเอาไปเผานะคะ
Get lost.
ตึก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  นี่ค่ะ โยนทิ้งไปเลยค่ะแล้วก็กดเผาไปเลยนะคะเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนี่เอ้าทำไมปอถึงยังโดนสงสัยอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
What's your problem?
คืออะไรหรออ๋อหรือหรือหรือว่าเราเนี่ยใส่ชุดว่ายน้ำไม่ได้หรอก็ได้ดิเออก็ปกตินี่ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวปอขอหามุมนะคะหัวเราะนิดนึงนะจ๊ะจะได้หายเครียดเนาะโอ้โห วันนี้ฉันก็มาทำภารกิจที่แสนชั่วร้ายอีกแล้วนะคะ ไปค่ะเราจะรีบนะคะกลับบ้านดีกว่าอยากจะรู้ผลลัพธ์แล้วว่ามันจะเป็นยังไง นะคะแปลว่าถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องจริงเนี่ยบอกเลยว่าเป็นความลับที่โคตรลับเลยนะเพราะว่าคนส่วนใหญ่คือไม่รู้เลยค่ะขนาดปอเนี่ยก็คือเพิ่งรู้เหมือนกันนะคะไปค่ะอุ๊ย ฮะมีคนตายเหรอคะโอ้ my god ไปค่ะทุกคน เข้าเรียนค่ะ พบคนตายค่ะสามเอ้ยสี่คนนะคะว้าว เอาละค่ะปอก็ได้กำจัดทุกคนหมดแล้วนะคะ <laughs> ไปค่ะทุกคนมาดูว่ารอบนี้นะคะเราจะพลาดอีกหรือเปล่าคิดว่าน่าจะไม่พลาดแน่นอนนะคะ นี่เป็นไงชิวๆเฮ้ยแต่ว่าเราเนี่ยต้องการเห็นผลลัพธ์เร็วๆค่ะว่ามันจะจริงหรือเปล่าเนาะอืมตื่นเต้นจังเลย <laughs> ไปค่ะพักผ่อนนะคะโอ้ยวันนี้คือโอ้โหบรรยากาศคือครึ้มอีกแล้วค่ะถึงเวลาช่วงที่เราจะต้องไว้อาลัยให้กับเพื่อนอีกแล้วนะคะโอเคลุยเลยค่ะ
No words can express the sense of loss we feel.
นี่นี่ ฮ่าฮ่า ฉันมาถึงโรงเรียนแล้วไหนขอดูผลลัพธ์หน่อยสิว่ามันจะเป็นยังไงนะคะเอ่อคนที่ผมสีชมพูอยู่ไหนนะ อยู่ไหนอะนู่นเหรอนางอยู่ไหนก็ไม่รู้นะคะทุกคนเอ้าหรือว่าปอเดินผ่านนางมาแล้วหรือเปล่าเน่เธออยู่ไหนเนี่ยนางหัวชมพูฉันน่ะนะอุตส่าห์ช่วยเธอนะตอนนี้ปอหานางไม่เจอค่ะทุกคนนางอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยคนนี้ใครอะเฮ้ยเดี๋ยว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 คนนี้คือใครเออเออเออเดี๋ยวนะเดี๋ยวพึ่งรอก่อน อึ๊บอึ๊บเออ
Wow. I have to write a report about one of Japan's first emperors, but there's almost no information about him online.
มัน คื อ เรื่องจริง
How am I supposed to write a report about this guy if there's only like one
และนี่คือ มันเหลือเชื่อ มันคือเรื่องจริงค่ะ แปลว่าอันนี้คือเป็นลุคใหม่ของนางนะคะ แต่ว่าลุคเก่านางคือค่อนข้างเรียบร้อยค่ะ แล้วมันก็เป็นเรื่องจริงที่ว่านางนะคะจำใจค่ะที่จะมาอยู่แก๊งบูลลี่นะคะ เพราะว่าไม่อยากโดนแกล้งค่ะ เฮ้ย แอบสงสารนางอยู่เหมือนกันนะคะ เฮ้ย ต้องขอบคุณน้องคนนี้ด้วยค่ะที่มาบอกปอแล้วก็ทุกคนเนี่ยก็จะได้รู้พร้อมๆปอเลยนะคะ นี่คือเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากๆเลยนะ อุ้ย แล้วคือจะบอกว่าคนที่รู้เรื่องนี้นะคะ ก็อาจจะมีน้อยหรือเปล่า เออ คือถ้าปอไม่มาอ่านเม้นน้องเนี่ย ปอก็จะไม่รู้เลยนะคะทุกคนด
Really? You have an idea?
ูดิ
If it works out, please let me know.
นี่คือ นางค่ะ ผมสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็แต่งตัวเนี่ยปกติเลยค่ะ นี่เธอ ฉันดีใจด้วยนะ ที่เธอเนี่ยได้กลับมาใช้ชีวิตของตัวเองสักทีอ่ะ เออ ในที่สุดนะคะ ยันจังก็ได้ทำความดีอีกแล้วค่ะ <laughs> ดูสิทุกคน มันแบบว่าโคตรจะเหลือเชื่อเลยค่ะ ดูสิ นางกลับมายิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ แล้วก็ได้เป็นตัวของตัวเองแล้วนะคะ โอ้โหแบบ สุดยอด สุดยอดเลยค่ะ ถือว่าเป็นคลิปที่ปอเนี่ยโคตรดีใจแล้วก็รู้สึกแบบ อืม ฉันแบบ โอ้ ฉันเหลือเชื่อค่ะทุกคน เอาละค่ะ ก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนิววันนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะอึ้งเหมือนปอนะคะ เพราะว่ามันคือเรื่องจริงค่ะทุกคน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันนะคะคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน